เขาเรียกว่าบ้านอกแตก บ้านเรือนไทยอะเมื่อสมัยโบราณเขาจะมีสองหลังคาทิ่มหากันพอทิ่มหากันปุ๊บในสมัยโบราณมันไม่ได้มีรางน้ำแบบนี้มันก็เลยจะทำให้น้ำหล่นกลางบ้านและทำให้พื้นเสียหายแล้วก็เปียกแฉะพอนับพอสมัยผ่านไปเขาเริ่มพัฒนาโดยการทำรางน้ำกลางบ้านแต่ยังไงยังไงสุดท้ายท้ายสุดน้ำก็ยังหล่นกลางบ้านอยู่ดีเราก็เลยเรียกว่าบ้านอกแตกณปัจจุบันชอบทำศาลเจ้าที่กันทำศาลปุ๊บก็อกแตกอาจารย์จะบอกแบบนี้นะคะขอบคุณเจ้าของบ้านมากๆเลยที่อนุญาตให้อาจารย์เล่าเรื่องราวแล้วก็ถ่ายจากสถานที่จริงบ้านหลังนี้บ้านเลขที่ หนึ่งแปดบวกกันได้เลขเก้าเป็นบ้านที่ศูนย์รวมของหลายๆอย่างเป็นบ้านเรือนไทยหลังใหญ่โบราณมากๆนะคะแต่อาจารย์ขออนุญาตไม่ถ่ายออกไปให้เห็นแค่ตรงนี้พอว่าแต่สิ่งที่เจ้าของบ้านเจอคือหนึ่งเจ้าของบ้านรวยมากๆมียศถาบรรดาศักดิ์ทุกอย่างแต่อกอีแตกตายเพราะด้วยความที่เป็นแม่ม่ายกันทั้งบ้านเลยค่ะไม่ว่าจะรุ่นพ่อรุ่นยายรุ่นทวดรุ่นแม่จนตอนนี้มาถึงรุ่นลูกนะคะก็จะบอกเลยว่าอิทธิพลของการสร้างบ้านส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดเหตุการณ์สองอิทธิพลของหมายเลขบ้านก็ผสมผสานเข้าไปอีกสามชะตากรรมของคนในบ้านก็ผสมผสานไปอีกสี่เบอร์โทรศัพท์ก็คูณสี่เข้าไปอีกสรุปสี่อย่างจบข่าวค่ะเป็นไปตามชะตากรรมเปลี่ยนเบอร์โทรก่อนแล้วโชคดีที่หนูไม่ได้นอนหนูนอนข้างล่างก็เลยไม่ค่อยรับอิทธิพลมากเท่าไหร่แต่ถ้าหนูขึ้นมานอนมันก็อาจจะร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะยังไงมันแก้ยากมากเพราะบ้านมันเป็นบ้านเรือนไทยหลังใหญ่เนาะเอาเป็นว่าทุกคนเห็นแล้วนะว่าบ้านอกแตกคืออะไรคำว่าอกแตกคือน้ำหล่นกลางบ้านนะคะขอบคุณเจ้าของบ้านมากๆวันนี้อยู่ที่เพชรบุรีนะคะยังทำงานไม่จบเลย